สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผม TWKP คลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อล่วงเกินหรือ จะประสงค์ร้ายอะไรใดทั้งสิ้นนะ วันนี้ผมอยู่หน้าช่อง ช็อตของครูบาครูบุญนะ วันนี้ผมจะมานับเพลง <laughs> Umbrella ที่ครูบาครูบุญใช้ในคลิปวิดีโอ โอเค ไปดูว่ามันจะมีกี่ คลิปนะที่เขาใช้ไป ไม่ใช่ฮะ ผมนับเลยนะ 1 2 2ฮะ 2 2เมื่อกี้ 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15 16 17 7แล้วนะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ17เองเหรอ17นะนับอยู่ หมดแล้วเหรอบ้า ผมนึกว่ามีมากกว่านี้แล้วเนี่ย ยังมันยังไม่หมดก็ได้ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ บ้านน่ะ ผมนับอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคผ่านไป นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมนับเพลง Umbrella อย่างเดียวไง โอเค Umbrella หมดแล้วเหรอ ในการตอนคลิปอัพก็มี17เพลงป่ะ17คลิปนะที่เป็นเพลง Umbrella มีเพิ่มอีกป่ะ ผมเลื่อนเลยเรื่อยๆนะ เอ้ยหมดแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอ เหมือนว่าจะมีมากกว่านี้นะ เดี๋ยวแกดูชื่อนี่กัน <laughs> เยอะเหมือนกันนะ18 18แล้ว18อัพอยู่นะครับอย่าลืม หมดแล้วเหรอ บ้าน่ะ มีอีกเถอะ คิวก็มา18เองเหรอ บ้า ผมว่ามันต้องเยอะกว่านี้ว่ะผมเริ่มไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่นั่นโหหลายคลิปเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหคุณทำไว้ Umbrella 18เองเหรอ
One, two, three, four.
ผมไว้นานไม่ได้อะเดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์แน่นอน หมดแล้วเหรอ บ้านะ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครทำไปเถอะ เวลามันหมดแล้วหรือไงเพลง18คลิปนะที่ผมนับ ไม่รู้จะมีเพิ่มหรือเปล่า นี้เลื่อนจากปัจจุบันไปอดีตนะ ภาพ เขาจะอยู่เหนือเปล่า นี่แก น่าจะหมดแล้วนะ เลื่อนไปเรื่อย ว่างจัดกู บาออกกำลังกาย ทีวีครูบา ครูบาตากผ้าหน้าฝน น่าจะมีแล้ว น่าจะมีนะครับ ฉันโยเกิร์ต <laughs> เนาะ เฮ้ย Umbrella หมดแล้วเหรอ18คลิปเองเหรอครับ นึกจะมากกว่านี้นะ เฮ้ยเผื่อมีอยู่ รอลุ้นเนี่ย เฮ้ย แกดูชื่อนี่ ตั้งแต่อดีตเลย เข็นรถ เฮ้ย อิซึมาคินารูโตะ เฮ้ยผมหาเพลง Umbrella ไม่เจอแล้วว่ะ เฮ้ย
ครูบาครับ
หมดแล้วเหรอ ผมเล่นจนเมื่อยนิ้วแล้วนะ โอ้ยเพลงนี้เยอะมาก
ครูบาฉันอะไร ครูบาฉัน ครูบาฉัน
ครูบาฉันอะไรอะไร พบ FC มาม่า น้ำอัดลม น่าจะเป็นแถวภาคเหนือ หรือเปล่า ดูจากชนบทแล้ว ยังไม่ใช่โรงเรียนนะ หมดแล้วเหรอ Umbrella โอเคผมว่าหมดแล้วแหละ
ครูบาครับ
โอเค แล้วเราก็นับ
เด็กดี
เพลง Umbrella ที่ครูบาครูบุญนำมาประกอบคลิปได้ ทั้งหมด
คน
18 คลิป
เกิดเป็นคน
สำหรับวันนี้ บายจ้าบายจ้า
คนให้ทั่ว
บายบาย
อาบไม่ล้น คนไม่รั่ว